ยัง
อ่าตรงนี้
พูดแล้วนะสวัสสวัส
อ่าหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพักผ่อนนะคะ เรามาเที่ยวที่ อ่านครราชสีมาอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ วันนี้เรามานอนที่ไหนเอ่ย ที่ไหนนะคะ อุทยาน อ่าคลองปลากั้ง นะคะ เรามากางเต็นท์นอนนะคะ แล้วก็ มื้อเย็นของเราค่ะ บุฟเฟ่ค่ะ บุฟเฟ่ ปิ้งย่างนะคะ มากินด้วยกันนะคะ <laughs> อ่าไม่ทักทายกันเหรอคะ
โอ้กินอยู่ว่ะหิวมากเลยไปดูกระทิงมาเมื่อกี้นี้
เมื่อตอนกลางวันเราไปดูกระทิงมาค่ะ ตัวใหญ่มาก ไปส่องกระทิงมา ซึ่งอ่าไปส่องกระทิงที่เขาแผงม้านะคะ จุดจุดชมกระทิง เขาแผงม้าค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่นั่นคอยอ่าแนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของกระทิงให้ฟังนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลย ซึ่งเป็นวันหยุดมีเด็กๆมาเที่ยว
แต่ว่าตรงนี้ห่างจากเขาแผงม้าแปดกิโลแต่ ที่เขาแผงม้าคนมากางเต็นท์เยอะมากแต่ที่นั่นเขาไม่ให้ใช้ไฟ แล้วก็ อ่าอะไรนะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามก่อไฟแต่ที่นี่มีไฟฟ้ามีห้องน้ำ
ค่ะ แล้วเราก็ก่อนกลับ
แล้วไม่มีคนไม่ค่อยมีคนด้วยเนี่ย
ก่อนกลับเราก็ช่วยกันอ่าช่วยค่าน้ำค่าไฟนะคะ กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่นี่เงียบสงบ
เงียบค่ะเงียบมีมีเพื่อนๆมา มีมากางเต็นท์ประมาณ สี่ห้าครอบครัวค่ะที่นี่สะดวกสบายค่ะห้องน้ำสะดวก
อยู่ในอุทยานด้วยไม่ต้องกลัว
ใช่ ค่ะนี่เต็นท์ที่เรานอนนะคะ
อืมกลางในศาลาการฝนตก
กางในศาลาเพราะว่ากลัวฝนตก
เผื่อฝนตก
เขาจะมีลานเป็นลานกว้าง
กว้างมากเลย
แล้วก็เลือกเอาเลยว่าเราจะกางตรงไหนค่ะห่วยกลัวฝนตก
อืม
เพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เลย มากางที่ศาลาค่ะ แล้วก็ ริมข้างๆก็จะเป็นสนามเขาจะมีไฟให้ทุกจุดเลยค่ะ อยากให้มีคนมาเที่ยว <laughs> เป็นไงลุง โอเคไหม
โอเคเงียบสงบดี
เป็นวันพักผ่อนที่
ไม่ ไม่ไม่พลุกพล่าน
ที่ ที่คนไม่เยอะสำหรับคนที่ชอบแบบเงียบสงบนะคะ
คือ แต่ถ้าที่อื่นคนเยอะมากเลยนะ
อ่า
คนไปเที่ยวกันเยอะแต่ที่
มันก็จะมีแบบเป็นเป็นของเอกชนเยอะแยะค่ะ
อืม
วันนี้คนมาเยอะมาก
รถเต็มอ่ะรถมาวังน้ำเขียวเยอะมาก
คนมาเยอะ ซีฟู้ด
กินสองคนเนี่ยจะหมดหรือเนี่ยโอ้โห กินสองคนแต่ทำเหมือนสิบคนน่ะ
มากินอ่า บุฟเฟ่กันนะคะปิ้งย่างปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง มีทั้งปิ้งย่างมีทั้ง
ชาบ
ชาบู
ู
อุ้ยน้องอ้วนใส่ชุดจะเต็นท์เข้ากันเลยสีเดียวกันเลย
<laughs> นี่ซื้อไฟมาสั่งจาก
นี่
Lazada
แล้วเอาพัดลมมาด้วยนี่มีพัดลมด้วย
มีมีพัดลมเราเอาพัดลมมา <laughs> กลัวร้อนร้อนจริงๆค่ะอากาศวันนี้ร้อนมาก คิดว่าจะนอนไม่ได้ก็เลยเอาพัดลมมาด้วยเลย ดู นำเสนอ เต็นท์ นอนได้หลายคน
นี่มันเคยใช้มั้งยังเนี่ย
เคยใช้อยู่ครั้งหนึ่งแต่เรากางในในรีสอร์ทไงเรากางในห้องไง
อ๋อ
<laughs> นี่คือตั้งแต่ซื้อมาเพิ่ง ได้ได้ใช้เต็นท์นะคะ <laughs> กินอะไรเอ่ยอ่ะ นี่นี่ลูกชิ้นค่ะเสบียงเราเยอะเลย
แล้วก็พรุ่งนี้ก็อีกวันยังอยู่อีกวันเนาะ
พรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึ่งค่ะพรุ่งนี้ตอนเช้าจะไปทำบุญที่วัดอะไรนะ
ยังไม่รู้เลย
เออวัดสวยมากเห็นที่เขารีวิวไว้นะคะ
อันนั้นมันต้องไปออกไปอีกแต่ถ้าเราจะใกล้ๆก็ตรงที่เราไปเมื่อเช้าอะ
บรรยากาศ เมื่อเมื่อก่อนก่อนที่เราจะเข้ามาหาที่วัดนี้นะคะก็เราไปที่วัดโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยที่วัด
มันเป็นวัดป่าเขาไว้ปฏิบัติธรรม
เป็นอ่าเป็นวัดที่เขาปฏิบัติธรรมเป็นวัดป่าใครที่สายปฏิบัตินะโอ้โหเหมาะมากเลยเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ ที่วัดนี้เขาห้ามถ่ายรูป
แต่ป่าจริงๆอ่ะโอ้โห
แต่ดีมากๆเลยแนะนำค่ะ
ไอ้ปิดๆมันเยอะแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะ เอาไปจบเอากินเชียวกินเชียวชวนมุ้ยกินหน่อยคิดถึงเปเปอร์ปักเกอร์มากเลย
นี่ อืม คิดถึงที่ไม่รู้คุณค่าพี่จุนป้าแป้นป้าดา
เอออยากให้มาอยากให้มาอยากให้มา อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ
เอ
เออ เห็นแล้วแบบโอ้ ชอบชอบโอเคเลยอ่ะ
นี่มาเป็นครอบครัว ใหญ่ได้นะตรงนี้อ่ะ
ห้องน้ำโอเคห้องน้ำสะอาดค่ะ
ตรงนู้นน่ะเขามาเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะสิบกว่าคนน่ะตรงนั้นน่ะเต็นท์เขาใหญ่มากเลย โอเคนะ
มาค่ะ นั่งคุยกัน บรรยากาศหนาวมากๆเลย ห่มผ้าแล้วค่ะห่มผ้า
อืม
เฮ้ยดูดิดูดิ
รักกันรักกันหนาว
บรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้นะ ประมาณ ยี่สิบกว่าๆองศา อ่า เสียง จักจั่นเลไลก็ดังนั่งฟังแล้วนั่งคุยกันอิ่มนะ
เสียงสัตว์ป่าเยอะมากเลย
<laughs> เนี่ยได้ยินเสียงไหมคะเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงร้อง
หนาว หนาวนั่นกอดกันกอดกันรักกันเร็ว
อากาศเย็นอากาศเย็นเลย
อุ้ยหนาว
อืม
เพิ่งอาบน้ำมาน้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมากค่ะ น้ำเย็นมาก บรรยากาศดี เนี่ยตอนนี้ก็กินเก็บ
ครอบครัวตัวอ้วนพาคุยแล้ว
เก็บของ ไปอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ
นี่ร่ำรวยร่ำรวย
กินน้ำ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มเนาะ
แต่มันมืดมากเลยอ่ะ
แต่มันเงียบมากเลยค่ะ เงียบมาก
มีแต่เสียงจักจั่นจิ้งหรีด
อืม
อืม
ก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเต็นท์
ดีแล้วแหละ
บรรยากาศกำลังดีค่ะ
ไม่ทุกบ้าน
<laughs> มืดหน่อยหน่อย
ขนมมีกินไหมเนี่ยว่าจะกินอะไรเนี่ยกลางคืน
ไม่มี
นอน
<laughs> นอนค่ะ นอนอย่างเดียว กินเสร็จแล้วก็นอน เงียบ นอนฟังเสียงนก เสียงกา เสียงจิ้งหรีดเลไลร้อง
อืม คือถ้าอยู่กรุงเทพมันได้ยินแต่เสียงรถเนาะ
อืม ป่านนี้อยู่กรุงเทพยังไม่นอนนะ
<laughs>
นอนเล่นโทรศัพท์
อันนี้มันมีแต่เสียง จิ้งหรีด
<laughs>
จักจั่น
พรุ่งนี้เรามีโปรแกรมเราจะไปไหว้พระกัน อ่า แล้วก็ ไปอะไรนะ หลวงปู่อะไรนะ
อุทยานหลวงปู่สด
อ่า อุทยานหลวงปู่สดนะคะ แล้วก็ล่องกลับ นะคะ ก็ไม่รีบค่ะ
หอยทากเยอะมากเลย
ตื่นเช้ามาก็จะทำอาหารเช้าให้ลุงกิน เตรียมเมนูแล้วค่ะ <laughs> เมนูของของวันนี้แหละ ที่มันเหลือๆ ก็จะทำให้ลุงกิน
บอกแล้วอย่าซื้อเยอะอยู่มากันสองคนทำเป็นสิบเลย
<laughs> กินนิดเดียว
อืม
กินนิดเดียว เงียบเงียบมากเลยค่ะ บรรยากาศดี ดีมากๆ เหมาะกับการพาเด็กๆ
เหมือนอยู่มุกดาหารเลยพอกลางคืนนะมืดมากเลยตกเย็นนะ
แหมยังกับหนองงูเหลือมนครปฐมไม่มืดนี่
อืม
เออ
อืม
เออ มาเปรียบเทียบเหมือนมุกดาหาร มุกดาหารเมืองเจริญ หนองงูเหลือมอยู่แต่ในดงอ้อย เงียบมากอ่ะ
อืม
เอ้
อืม
ย เออ อืม ดีนะที่พกอะไรนะ ที่ฟอสเซลใช่ไหม
อะไรพอดเฟล
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ย
ซอฟอะไรนะ
ซอฟเฟล
ซอฟเฟล คือลิ้นมันมันพันกันนะคะ เนี่ยลุงชอบว่า พูดผิดนิดหน่อยนะ ชอบว่าทีตัวเองผิดนะ ไม่เคยขอโทษ วันนี้พาขับรถไปผิดเกือบยี่สิบกิโล อ่า ไม่ขอโทษเลย
อืมก็ขึ้นหาแล้วเขาดูดู เช้าแล้วประมาณหกโมงกว่า นี่ก็มาทำเบรคฟาสต์อาหารเช้า ก็มีไส้กรอกลูกชิ้นไข่ดาวนะครับ นี่หมู ทำเบรคฟาสต์ อากาศเย็นมากเลยเช้า
เสียงลมอ่ะ
หนาวเลยหนาวเนี่ยดูต้องใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาวเลย ลมทั้งคืนเลยอ่ะ นี่มากครับอาหารเช้าด้วยกันแซ่บกาแฟนี่ เอันนี้น้ำซุปทำน้ำซุปด้วย ซุปในหรือเข้า มาทำอาหารกลางป่าเขา เมื่อคืนมีช้างด้วยนะ เออ อย่างกับสงครามเลยเมื่อคืนนะจุดประทัดกันทั้งคืนน่ะปึ้งปังปึ้งปังโอ้โห เขาไล่ช้างไงช้างมันลงมา ทั้งคืนน่ะเหมือนสงครามอ่ะ
เสียงกลเหรอ
ไม่ใช่เสียงประทัดอะทั้งคืนเลย
ไอ้น้องได้ยินเสียงกลอ่ะ
อุ้ย ไม่กลนแล้วน้องอ้วนลงมา เลิกกลนแล้ว นี่ข้างๆ นี่ดูไงโอ้ยน่ากินมากเลย
อ๋อบรรยากาศตอนเช้าอ่ะ เบรคฟาสต์
เออ ขอจานหน่อยจะมาใส่ไข่ กินรสชาติจาน อืม
ขอแก้วน้องหน่อยสิ แก้วโอวัลติน โอ้ดูสิไข่ดาว
เดี๋ยวหมูก่อน มีตับด้วย
บรรยากาศที่อุทยานค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
ก็นั่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละเราก็ไม่รู้ไอ้คนไหนมั่งคนไหน ใครไปนั่งเป็นล้อม
นี่พี่ขาว
เจ็ดตัวนับ
พี่ขาวพาเที่ยว
บรรยากาศรอบๆด้วยเห็นไหมมีคนมาพักนะ เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ปิดก่อน
ดีเลย